โรคจอตาบวมน้ำนะคะ เคยได้ยินไหม โรคจอตาบวมน้ำหรือโรคจอประสาทตาบวมน้ำ โรคศูนย์กลางจอประสาทตาบวมน้ำก็คือโรคที่มีการรั่วซึมของสารน้ำมาสะสมอยู่ใต้ชั้นประสาทตา โรคนี้ได้พบบ่อยเป็นอันดับสี่ของโรคที่มีความผิดปกติที่จอประสาทตา พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ และช่วงอายุที่มักเกิดโรคนี้ก็อยู่ที่ช่วง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี สาเหตุที่แท้จริงยังไม่ทราบแน่ชัด แต่เชื่อว่าเกิดจากการอักเสบ และขาดเลือดของชั้นคอรอยด์ซึ่งอยู่ใต้ชั้นประสาทตา เมื่อมีการอักเสบทำให้สารน้ำสามารถซึมผ่านเข้าไปได้ง่าย และแทรกอยู่ใต้ชั้นประสาทตาตรงบริเวณจุดระภาพ ทีนี้ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคก็ได้แก่ คือเกิดจากอะไรก็เกิดจากการใช้ยาสเตียรอยด์ไม่ว่าจะเป็นการฉีดรับประทานหรือการทา เกิดจากการตั้งครรภ์หรือหรือเกิดจากการมีบุคลิกภาพชนิด เอ ชนิด เอ ก็คือค่อนข้างเครียดและจริงจังกับชีวิตมากเกินไป ปัจจัยอื่นที่อาจเป็นปัจจัยเสี่ยงเช่น ก็เกิดจากโรคความดันโลหิตสูง กรดไหลย้อน โรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นนะคะ จากการอุดกั้นการดื่มสุราเป็นต้น อาการโรคนี้ก็คือตามัวลง มองเห็นความสว่างของภาพลดลง ลักษณะคล้ายมองผ่านแว่นตาสีชา มองผ่านแว่นตาสีชา การเห็นสีต่างๆจะเพี้ยนไป บิดเบี้ยวไป เห็นวัตถุขนาดเล็กกว่าความเป็นจริงหรือภาพบิดเบี้ยวไป หากมีอาการครั้งแรกเราก็ให้ลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่มีอยู่ และทำการตรวจติดตามอาการเป็นระยะ เนื่องจากภาวะนี้มีโอกาสหายได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือน และมีสามอาการที่จะพิจารณารักษาด้วยวิธียิงเลเซอร์ หรือฉีดยาเข้าน้ำวุ้นตาก็ได้แก่ อาการที่อาจไม่หายเองภายใน สาม เดือน เคยเป็นแล้วและมีอาการสูญเสียการมองเห็นไปบางส่วน หรือจำเป็นต้องใช้สายตาในการประกอบอาชีพ เช่นนักบินนักเจียระไนเพชรเป็นต้น พวกนี้จำเป็นต้องรักษาด้วยวิธียิงแสงเลเซอร์นะคะ